ซึ่งในช่วงเวลานี้จะไม่ refresh บอสทุกตัวแข่งขัน สูงขึ้น ผมว่าหลายๆ คนคงไม่เห็นด้วย ก็มันพิมพ์มาแล้วอะอยู่ใน suggestion box ไม่รู้ใครไปขอเนี่ยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอเสนอ UgPhone ที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายดายและสะดวกมากขึ้น UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชัน Cloud Phone มือถือที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือและปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ปิดไฟด้วยเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่เสมอ รื่นไหลสบายกระเป๋าสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมเปลืองไฟ ไม่อยากเสียค่าเน็ต UgPhone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับ ราคาเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจที่ผมแนะนำเลยนั่นก็คือ เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งจะแพงกว่าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่ง เท่า แต่สเปคสูงกว่า สาม เท่า ใช้ได้ดีกว่า สบายกว่า ลื่นกว่า แน่นอน ใครสนใจที่อยากจะโหลด UgPhone สามารถโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือกรอกโค้ด T T I C C C Suggestion Box วี เจ็ด ข้อที่ หนึ่ง เรื่องกลไกจับคู่ต่อสู้ไร้ขีดจำกัด ไม่ค่อยยุติธรรมผมว่าผู้เล่นอาจจะไม่ได้มายเท่าไหร่มั้งเรื่องนี้ แต่เซิร์ฟเวอร์ใหม่ที่มีปัญหาก็คือเรื่องของตัวปลดบันทึกการต่อสู้ Dex ยังคงทำไม่ได้และทีมงานทำอะไรอยู่ ไม่มีใครพูดถึงเลย ยังคงปลดไม่ได้นะ เป็นปัญหาสำหรับเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะก็รอทีมงานนะเมื่อไหร่จะแก้คืออะไรบทบันทึกการต่อสู้ Dex สำหรับคนที่ปลดไปแล้วก็เซิร์ฟเวอร์เก่าๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันปลดไปตั้งนานแล้วนะฮะก็คือไอ้ตรงนี้ศึกชิงชัยสุดยอดนักรบก็ยังปลด ไม่ได้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับกินเวลาร่วงเลยมาน่าจะเกือบปีแล้วไม่รู้ทีมงานได้รับทราบถึงปัญหาหรือเปล่าผมพูดให้แล้วนะ เพราะว่าหลายๆท่านก็ประสบปัญหา มันปรับมาใหม่ไงก็ไม่ได้ปรับตัว quest ในการปลดนะ ข้อที่สองสัตว์เลี้ยง เอส พี นะครับ พูดถึงการปรับปรุงระบบสัตว์เลี้ยง ว่าจะมีการปรับไหมเมื่อมีสัตว์เลี้ยง เอส พี มาแล้วนะครับคำตอบก็คือเพื่อให้นักผจญภัยพัฒนาสัตว์เลี้ยงได้ง่ายขึ้น เราจึงปรับปรุงดังนี้อ่ะหนึ่ง สืบทอดสัตว์เลี้ยงขั้นสูง เมื่อสืบทอดสัตว์ ขั้นสูง สีทองและ เอส พี ค่าคือปัจจุบันจะสืบทอดตามสัดส่วน หลังจากสืบทอดแล้วจะสุ่มสัตว์ status อันนี้ก็ปกติไม่ใช่เหรอ ปรับปรุงวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงตอนนี้เมื่อวิวัฒนาการสัตว์เลี้ยงแล้วเลเวลตาจะไม่ลดลงอันนี้เป็นไปแล้ว เนาะก็ S เป็น S A เป็น A B เป็น B A มีโอกาสเป็น A กับ S แต่ S ไม่มีโอกาสลดลงไปเป็น A ข้อที่สามอ่ะพูดถึงระบบเงา รับแรงให้ดีๆ เซิร์ฟเนเมอะโย อ่านนะข้อที่สามผมว่าสำคัญเลยนะ เปิดตัวไปแล้วครับสี่ระบบอาวุธเงาจะเพิ่มเนื้อหาที่เกี่ยวข้องเมื่อไหร่นะครับคำตอบนะอาจจะไม่ค่อยตรงคำถามเท่าไหร่ คำตอบของทีมงานนะครับเงาสิบคุณจะไม่ที่สุดอีกต่อไป การพัฒนาและการทดสอบคลาสสี่นี้มีประมาณค่อนข้างมากและมีช่วงเวลาการ อุ่นอุ่นไลนะในภาพรวมค่อนข้างนานขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่อดใจรอคาดว่าในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมสิ้นเดือนนี้แล้วนะครับผมเดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะ จะขยาย limit level อาวุธเงาถึงเลเวลสิบสองเฮ้ จับเงินให้แน่นๆ แล้วแล้วก็เปิดช่อง skill อาวุธเงาใหม่การอัปเดตครั้งนี้จะเพิ่มช่อง skill หกน่าจะช่องนี้ว่ะช่องที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลือกเอฟเฟกต์ skill ได้สี่อย่างเหมือนเดิมก็คือมีสี่อย่างน่าจะเป็นของคลาสสี่คิดว่าช่องที่หกนะโปรดติดตามการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องจากประกาศในเกมและกลุ่ม community หลังจากนี้นะผมว่าน่าจะเงาสิบสองก่อนนะ เผลอๆไอช่องที่หกเนี่ยอาจจะต้องใช้เงา สูงๆด้วย ถึงจะปลดได้หรือเปล่าเงาแปดเงาเก้าขึ้นไปอะไรอย่างนี้ไหม เป็นไปได้ค่อนข้างจะสูง อืมเตรียมตัว ช่องหกเปิดเงาสิบจริงเหรอครับ ข้อมูลมาแล้วเหรอ นี่วงในวงในแจ้งมาว่ะเทียบให้ดู เคยทำตารางไว้ให้ นะครับอาวุธเงาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็ตามนี้ นะ เก้าไปสิบ ปกติคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเก้าไปสิบลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามสิบเปอร์ถ้าไม่มี วี ไอ พี นะ เราพูดถึงไม่มี วี ไอ พี แล้วกันแล้วห้าสิบไปสิบเอ็ดลดไปอีกห้ามันก็จะเหลือยี่สิบห้านะสิบเอ็ดไปสิบสองมันจะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นมันจะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสิบเอ็ดไปสิบสอง วี ไอ พี มันจะได้มาเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นถ้ามี วี ไอ พี สิบเอ็ดไปสิบสองมันก็จะตกประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สี่หลังจากเปิดตัวแดนฝันแดนมายานะของลูน่าสโตอาด้วย แทบจะไม่มีบิโจเคจเลยหรือกรงของบิโจสัตว์เลี้ยงบิโจได้แหละว่าง่ายๆค่ะวางขายในตลาดเพราะว่าอัตรา drop ต่ำเกินไปใช่ไหมย้อนดูไปหน่อยนะมีอยู่ตัวเดียว ตั้งแต่เปิดมาในเนเมโอดินผมไม่ทราบว่ามีหรือเปล่า ขอบคุณสำหรับ feedback ของทุกคนคำตอบอ่ะไปอ่านคำตอบอ่ะตอนนี้เราได้ปรับอัตรา drop ของ costume และกรงสัตว์เลี้ยง ในรางวัลส่วนตัวทั้งหมดของ dungeon บททดสอบแห่งมายาแล้วจะมีอัตรา drop เพิ่มขึ้นอย่างมากเพิ่มขึ้นอย่างมากก็ร้อยเท่าร้อยเท่าของ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คูณเข้าไปนะยิ่งยากขึ้นก็จะ drop สูงขึ้นนะเราต้องขยี้หน่อยถ้าถามผมนะ ก็ค่อนข้างจะไอเรื่องบิโจหรือ ไอเนี้ยนะ ก็แปลกๆนะ มีอยู่ตัวเดียว ขายในตลาด เวสเปอร์แม่งเปิดมาก่อนตั้งนาน มันก็ต้องมีขายบ้างแหละเอาจริงๆนะผมว่า แล้วดัน S อีกเหรอผ่านไปประมาณนี้แล้วกัน อืม ข้อที่ห้าอ่า drop ถูกคนซะด้วย มันไม่ได้ drop ถูกคน มัน มัน drop ที่ใครไม่รู้ แต่คนที่ซื้อไปอ่ะได้ไป อืม นะฮะอ่ะ ได้แบบสอบถามก่อนหน้านี้ได้พูดถึงเรื่องการปรับปรุง เอ็ม วี พี มินิอ่า ไม่ทราบว่ามีข้อสรุปอย่างไรบ้าง จะเปิดตัวจริงๆ ใช่ไหม เออฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทีนะครับผม ถกกันหน่อย ในการสำรวจครั้งก่อนนะผู้เล่นในเซิร์ฟใหญ่ใหม่ได้รู้รายละเอียดของการปรับปรุง เอ็ม วี พี มินิแล้ว และการเปลี่ยนแปลงแต่ละรายการมีอัตราความพึงพอใจเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้มาตราวัดไหน เราวางแผนจะปรับเปลี่ยนที่เกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดของเซิร์ฟใหญ่ Legion อ่ะ Super Region อย่างเดียว ในเร็วๆนี้นะยังไม่มีการปรับเปลี่ยนในเซิร์ฟใหญ่อื่นๆ ในขณะนี้เอาไปทดลองระบบ Super Region ก่อนนะครับ มีรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงดังนี้อ่า ข้อที่หนึ่ง แสดงเวลาและการนำทางอัตโนมัติอ่าก็น่าจะเหมือน Global Global อีกแล้วโมเดล Global Model ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Global Model ค่อนข้างจะหลายอย่างนะฮะ เดี๋ยวคงมีเพิ่มอีกอะ Global Model อะไอ้ skill แปดช่องอีกเตรียมตัวนะเซิร์ฟซีเอาด้วยนะมาลงมาลิ เพิ่มฟังก์ชันนับถอยหลัง Refresh Boss เพื่อแสดงเวลาที่เหลืออย่างชัดเจน อีกทั้งกำหนดตำแหน่ง Refresh Boss ที่ตายตัวและรองรับนำทางอัตโนมัติด้วยปุ่มเดียวเพื่อช่วยให้คุณเข้าร่วมต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูเซิร์ฟ Global อันนี้คือ เป็น Global เลยนะครับ fix ตำแหน่ง อ่า fix ตำแหน่งแต่คนอาจจะไม่ชอบเปล่าอืม อยากจะวิ่งหาบอสอ่ะเอออยากได้แค่เวลา เออจะไปก๊อปทำไมหมดอ่าใช่ผมพูดแทนให้ผมพูดแทนให้ อยากได้แค่เวลาบอกไม่อยากเนี่ยแบบ fix ตำแหน่งเกิด fix ทำไม เออจะก๊อปก๊อปทั้งดุ้นเลยเอาไม่แต่เอาสิ่งดีๆไปนะ เออทั้งดุ้นเลยอ่ะดิ ปรับรางวัลหายาก ลบไอเทมที่มีมูลค่าต่ำออกจากรางวัลหายากเช่นหีบตัวจริงสีม่วง เป็นต้นเพื่อเพิ่มมูลค่าโดยรวมของรางวัลหายากโม่ อืมอ่ารางวัลสีม่วงเอาออกว่ะ หรือจะเชื่อแต่สีฟ้ายังอยู่ไม่ใช่นะสีฟ้าก็ต้องเอาออกด้วยนะ อ่า ปรับเวลา refresh boss <laughs> เพื่อสุขภาพอ่ะของนักผจญภัยทุกคนและเพื่อให้การแข่งขันแย่งชิงรางวัลบอสเป็นธรรมยิ่งขึ้น ทุกวันตีสองถึงแปดโมงจะเป็นเวลาเคอร์ฟิวซึ่งในช่วงเวลานี้จะไม่ refresh บอสทุกตัว อ่าถึงเวลานอนต้องนอนนะ เกมเขาอยากให้คุณนอนนะครับ อ่านอนนะ มันต้องนอนแล้วนะตีสองใครจะตื่นแล้วไอ้เวนเออเซเว่นอีเลฟเว่นยังไม่เปิดเลย สักที่ไหนอ่ะอ่ะโอเคห่วงสุขภาพไม่ปิดเกมไปเลยเหรอวะ เออนะ เออถ้าห่วงสุขภาพต้องปิดเกมไปเลย ปิดเซิร์ฟตีสองถึงแปดโมงทำนุบำรุงทุกวันอ่าตอนกลางคืน เออจะเปิดได้ไงล่ะเออห่วงสุขภาพมันก็ต้องปิดเกมไปเลยนะครับยังเปิดให้คนฟาร์มอยู่ได้ยังไงกันปรับปรุงกลไก refresh บอสลดจำลดจำนวนบอสที่จะ refresh ในแต่ละวันให้มีความเหมาะสมอ่า บอสจะออกน้อยลงอืมบอสจะเกิดน้อยลง อ่าโอ้โหปรับการจัดสรรนี่ใครไปขอวะ <laughs> ปรับการจัดสรรรางวัลบอสจะเกิดใหม่แบบสู่เวลาแม้ว่าเคอร์ฟิวจะลดจำนวนการเกิดของบอสทั้งหมดแต่รางวัลของบอสแต่ละตัวก็เพิ่มขึ้นส่งผลให้รางวัลโดยรวมไม่ลดลงแต่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นว่าเอาเรื่อง ฉะนั้นบอสอาจจะมีการ drop มากกว่าเดิมนะจากการอ่านนะ เอาอาจจะเห็นว่าบอสเนี่ยอาจจะ drop ตัวหนึ่งเนี่ย อาจจะมีสักสี่ห้าชิ้นไปเลยนะตัวเดียวโอ้โห เออเข้าตีเดียวนะ พึงพอใจเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะห้ามเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดเล่นเกมเกินสี่ทุ่มอ่ะให้ถึงตีสองอ่ะของดีแม้เกินสี่ทุ่มยังได้อยู่ อืมอยากจะให้พักผ่อนผมว่า มันจะอนุมัติผ่านจริงๆเหรอวะผมว่าหลายๆคนคงไม่เห็นด้วยนะครับ ยิ่งมีพวกคนขับนะล่าบอสไม่คนขับด้วยบางคนต้องหลบสุลต่านใช่ไหมในเซิร์ฟล่าตีสองถึงแปดโมงเนี่ยโอ้โหก็มันพิมพ์มาแล้วอะนะอยู่ใน suggestion box ไม่รู้ใครไปขอเนี่ยสุขภาพดีขึ้นสิ่งที่ drop บ่อยสุดคือจิกแสดงว่าบอสในอนาคตจะ drop จิกหลายใบใช่ไหมคะอ้าว ใช่ไหมครับอ้าว ขอแค่เวลาบอสเกิดเกมลากไปไกลเกินเพิ่มเขาเรียกว่า bonus track ของดีของแถมของดีอยากจะได้ก็ต้องแลก ทีมงานมาลิไม่ได้กล่าว fix ตำแหน่งอ่ะผมว่า fix ตำแหน่งอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับเซิร์ฟตีเท่าไหร่นะ ใช่ไหม fix ตำแหน่งมันจะคล้ายๆอารมณ์บอสกามในกิจกรรมคริสต์มาส ครั้ง แรกเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดครั้งที่สองที่บอสกามแม่งเกิดที่เดิมตลอดอะโอ้โห นะ auto บอสกามอะ มันจะเป็นอย่างนั้นอะดิ อืม เพราะว่าเซิร์ฟ ซี มันเถื่อนกว่าเซิร์ฟ global อ่ะมันเอามาใช้เอาอีกแล้วสภาพแวดล้อมเดี๋ยวมันย้อนคืน ผมว่าเอาแค่เวลาก็พอมั้งผมว่าไอ้ fix ตำแหน่งมันอาจจะจองปักสัมปทานกันแล้วผมว่าบอสเกิดน้อยลงนะเว้ยมันเขียนว่า ลดจำนวนบอสที่จะ refresh ในแต่ละวันปิดตีสองถึงแปดโมงแล้วก็ลดจำนวนบอสที่จะ refresh ในแต่ละวันนะแต่จะปรับของรางวัลเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยบอสเกิดน้อยลงนะครับ อาจจะแบบสามชั่วโมงตัวหนึ่งเปล่าเดี๋ยวเรามาคำนวณไหม อืม ตีสองถึงแปดโมงคือหก เหลือสิบแปดชั่วโมง สิบแปดชั่วโมงถ้าบอสเกิดทุกๆสอง วันหนึ่งจะเกิดทั้งหมดเก้าตัว แต่ถ้ามันปรับเป็นสาม วันหนึ่งจะเกิดหกตัว ประมาณนี้มันก็ต้องประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงต่อหนึ่งตัวอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีกับสายที่แบบหลบอะเอออย่างที่เพื่อนๆทราบแหละสายหลบก็คือพวกที่หลบป่าหลบบามทาไปแหละเพราะว่าถ้าบอสเกิดน้อยลงในแต่ละวันเนี่ย แล้ว หมดเอาออกไปตอนช่วงกลางคืนอีก คนมันก็จะต้องอัดมากขึ้นถูกไหมล่ะเพราะว่ามันไม่ได้เกิดถี่คนมันก็ต้องต้องอัดขึ้น มันสิทธิ์มันเต็มช้าลงอ่ะ เออโอ้โห จำนวนผู้เล่นที่กระจายกระจายในแต่ละวันที่แบบเอ้ยกลุ่มนี้อาจจะมาล่าเวลานู้นกลุ่มนั้นอาจจะมาล่าเวลานี้คนละเวลากันมันก็จะต้องมาเจอกันในช่วงเวลาหนึ่ง มากขึ้น อ่าแข่งขัน สูงขึ้น การล่าบอส จะหมี่เหลืองน้ำตก ขึ้นนะ สุดยอด ก็จะมันขึ้นนะล่าบอสเรียกว่าแข่ง damage กันหนักขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะอัดช่วงเวลามันจะอัดขึ้นนะเกิดน้อยลงสิทธิ์ก็จะเต็มช้าลงโอ้โหตาบี้ตาบันกันรัวๆจัดไปพร้อมกับ พี ซี Client หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate นี่ไงล่ะไงสุดยอดทุกๆหกชั่วโมงเกิดนี่โอ้โหชิบเป่งเลยนะ ผมคิดใน worst case แล้วนะว่าสามถึงสี่ชั่วโมงเกิดตัวหนึ่งเนี่ยหกชั่วโมงเกิดทีนี่ก็คือจบแล้วนะ ถ้าหกชั่วโมงเกิดทีนี่บอสวันหนึ่งเกิดไอตัวหนึ่งเกิดได้แค่สามตัวเองนะ มันจะไม่เหลือเอานะบอสหกชั่วโมงเกิดทีเดียวโอ้โหไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง ถ้าหกชั่วโมงเกิดทีโอ้โห มิดเทสเกิดวันละสามตัวเงี้ยเหรอ มันจะหน่วงเกินไม่ถึงไม่ขนาดนั้นหรอกนะโอ้โหถ้ามันจะหกชั่วโมงเกิดตัวนี่ผมว่าหนักไปนะอันเนี้ยเออโอ้โหแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะอ่ะข้อที่หกนะรางวัลบัตรผ่านหลังจากเลเวลร้อยไม่ค่อยดึงดูดใจ เลยหลังจากเลเวลเต็มแล้วไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นให้อัพเวลต่อในบัตรผ่านใหม่ของเดือนสิงหาคมจะขยายรางวัลบัตรผ่านไปถึงเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ ปรับ Kingdom Pass ข้อที่ เจ็ด นะครับ การเก็บเกี่ยวมีความไม่สะดวกอย่างมากมาโดยตลอด และต้องแย่งตำแหน่งกับเวิร์กช็อปด้วยคืออะไรวะเวิร์กช็อป มีแผนจะปรับปรุงส่วนนี้หรือไม่นะครับ เราทราบถึงประสบการณ์นะโบสเก็บเกี่ยวในปัจจุบันแล้ว และกำลังเตรียมเพิ่มฟังก์ชันเก็บโหแม่ง ผมอ่านแล้วนะ เอาจริงๆนะ เพื่อนๆ ใครเล่น global รู้ดีเลยนะ ก็อันนี้ก็คือ global นะครับ ข้อที่ เจ็ด ก็จะเป็นของ global ถ้าจะเก็บเกี่ยวตัวบัตได้มันจะต้องอยู่ใน วี ไอ พี ระดับที่ สาม นะก็ ก็ระดับที่ สาม ก็เซิร์ฟสี่ก็ระดับที่ สาม เป๊ะเป๊ะ ระดับสามนะระดับ สาม ก็คือระดับสุดท้ายระดับพันกว่า พูดล่วงหน้าเลยนะ เดี๋ยว suggestion box วี แปด อันนี้ วี เจ็ด ใช่ไหมอาจจะ วี เจ็ดจุดหนึ่ง อ่าเดี๋ยวจะมีระบบอีกระบบหนึ่งเข้ามาด้วยอ่ะผมบอกให้เลย skill แปดช่องเอาเออ มาแน่ เดี๋ยวจะมี skill แปดช่องไปดูเซิร์ฟ global เดี๋ยวมาในเซิร์ฟ S E A จะไม่ต้องสลับแบบนี้แล้วอ่ะบอกให้เลยมาแน่ๆอย่างเงี้ยดูทรงตะบอดแล้ว ก็คือ skill แปดช่องจะไม่ต้องกดสลับหน้าไปสลับหน้ามา มันจะอยู่ในหน้าเดียวกันเลย กดได้ทั้งหมดแปด skill หลายๆอย่างทำได้ทำไมไม่ทำตั้งแต่แรก ต้องรอนะครับเนี่ย ผมถึงบอกไงว่าเซิร์ฟ S E A เนี่ยมันชอบแบบ ต้องให้มีตัวเปรียบเทียบต้องไฟลนตูดนะครับถึงจะกระเตื้องนะถึงจะต้องทำเนี่ยผมว่ามันเป็นระบบที่เอาเร็วๆเลยเนี่ย เร็วๆนี้นะครับ ก็เงา สิบสอง นะ มาแน่ๆ ดึงรอไว้ได้เลยนะครับ ใช้ฮอคัตเลเวลสามคิดว่านะ น่าจะสามแล้วแหละ เพราะว่าอันนี้มันใช้สองอยู่ใช่ไหมเก้าไปสิบอ่ะ ก็ต้องสามแล้วแหละมั้งอืม ก็ กดรอไว้ได้เลยมาแน่ๆ เงา สิบสอง ใช้กี่ชิ้น ไม่รู้เกลี้ยงหมดแล้ววะ เฮ้ยเจโดดึงกันรอแล้วเหรอวะ เกลี้ยงรอแล้ววะ ประมาณนี้เนื้อเนื้อเน้นเน้น suggestion box เอาไปเต็มๆ คลิปจบแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ยังมีคลิปดีๆ จากช่องเราอีกมากมาย กดทางด้านซ้ายมือได้เลยครับ